มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทหารที่เคยมีปากเสียงกับโมนิก้าที่ปราสาทตาเมือนธม มีอาการวูบ ลื่นล้มในห้องน้ำ เสียชีวิต 24 สิงหาคม 2568 เพจ Facebook วารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี ได้โพสต์ข่าวแจ้งข่าวเศร้านะคะว่า นักรบปราสาทตาเมือนธม มีอาการวูบ ล้มในห้องน้ำ เสียชีวิตอีกหนึ่งนาย เสียใจด้วยนะครับ ขอบคุณที่ปกป้องแผ่นดินไทยจนวินาทีสุดท้าย ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี น้องทหารกล้าที่ยืนเถียงกับป้าเขมร เราคือผู้กล้า นอกจากนี้นะคะเพจ Facebook ต่างด้าวทำอะไร ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า น้องทหารคนนี้เคยมีคลิปที่ด่าไอโมนิก้านโรดม แพโมนิก้า นักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นผู้หญิงชาวกัมพูชาที่เคยก่อความวุ่นวาย ชี้หน้าด่าทหารไทย ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ปราสาทตาเมือนธม น้องมีโรคประจำตัว เกิดลื่นล้มในห้องน้ำ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ